โอ้ ปลาคอบ่ ปลายังครับนั่นปลาคอตัวหนึ่งครับนั่น อู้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 หญ้าหญ้าติ้งครับหญ้าติ้งเห็นไหม นี่เห็นหญ้าติ้งครับปุ่นนะปุ่นนะ สาธุสาธุติดติดติดดึงแล้ว ติดแต่ฝั่งนี้นี่เป็นปลาหมอ ตัวเมื่อกลางวันครับ โอ้ไม่ใช่ครับช่อนช่อนครับช่อน โว้โว้โว้ ช่อนช่อนช่อนตัวใหม่ตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวเดิมครับ สวัสดีครับผมมือนี้จะพา มาใส่เบ็ดอีกแล้วครับเผาๆเลยมือนี้ มาสาครับ แต่ว่าเบ็ดก็เหงียกับพร้อมแล้ว ย่างหาเบิ้งไม้ก่อน เขาว่าน้ำแห้งมือล่ะ ฮะ เป็นหยัง ยานผีดิ <laughs> หน้าบ้าวครับ บอกให้ออกมานอนเทียงให้ได้บ่นะ โอเคครับ ก็ไปใส่เบ็ดพระอาทิตย์กำลังสิตกครับหาโมงอาจจะเครื่องอะไร เดี๋ยวสิมืดครับเดี๋ยวสิใส่บ่เห็นหุงเนาะ ไม้แรกครับผม ไปแบบเร็วๆด่วนๆเลยครับไปแบบดิจิตอล บางนึง พอนะพาวเนาะเพิ่นบอกว่า ใส่เบ็ดในทางนี่บ่ได้กินดอกเพิ่นว่า พวกลักย่ามมันพวกหาปลาตอนคืนมันลักย่ามกันนะครับ บางคนก็หากินในรูปแบบ ที่ บ่ดีนะครับ บางคนก็ หาซอดปลานะ ลักย่ามหมด ผมก็เลยเลี่ยงครับ บ่ใส่ เลี่ยงบ่ใส่ขางทางครับไม้แรกครับไป น้ำเริ่มเตือนเริ่มคืนคืนหมดแล้ว มือนี้เขาสิได้ขี่ก็เลย ตัวใหญ่กว่าปกติแน่ครับตัวใหญ่ตัวหนา ผิวหนาแล้วก็แข็งแรง น้ำเริ่มแห้งแน่แล้วครับ น้ำลดลงไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำแห้งเมื่อแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย เสียงป่า ใส่เท่าที่ใส่ได้ครับตอนนี้ คัน น้ำแห้งหมดบัดนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังแล้วบัดนี้ จะได้น้อ คอนเทนต์หลักๆเฮาก็เฮ็ดตามฤดูนะครับ อืมงู มีงูตัวหนึ่งอยู่ข้างในครับโอ้ย ใส่ไผบุล่ะ เบ็ดผมบ่หลายครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้าขั้น ใส่ไปหายไปทีละหน่อย ขอให้ใส่เบ็ดใด เครื่องหนึ่งก็ยังดีครับก่อนพระอาทิตย์สิตก เหลือเบ็ดอยู่สิบกว่าคัน เถียงนานี้เราเคยมานอนนะ นี่ครับเถียงนานี้เราเคยมานอน ผมเพิ่งใส่เหยื่อเมื่อกี้แล้วก็เดินไปนู่น อุ้ยปลาช่อนปลาหมอ หลุดไปแล้วครับ โอเคครับผมตอนนี้ขออนุญาตใส่เบ็ดที่เหลือก่อนนะครับผมตอนนี้มืดแล้วเนาะแสงก็มองไม่เห็นละ ครับผมไว้เจอกันตอนยามเบ็ดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับผมไป ยามเหยื่อมาครับ มาเจอช่อนติดเออ ปลาหมอติดอยู่ตัวพอประมาณเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เอาที่ใส่มา ทิ้งไว้นี่แหละครับเดี๋ยวกลับมาเอา นี่อีกคันหนึ่งครับติดปลาหมอ ติดไปแล้ว ก็เอาไว้นี่แหละครับเดี๋ยวมาปลด โอ้ เดินมาคันเบ็ดโยกๆครับ โยกให้ดูอีกหน่อยนึงดิ โอ้ยปลาหมอครับ ปลาหมอปลาหมอเห็นไหม เห็นไหมครับปลาหมอ ในน้ำครับ นั่น โอเค ได้ปลาหมอทั้งหมดสามตัวครับ เดี๋ยวมาปลดเอา โอเคครับผมตอนนี้เขาออกมายามเบ็ดแล้วครับสี่ทุ่มครับผม เนาะมาหอดทงหน้าละมือนี้นะจะเป็น มือเดือนแจ้งแน่ครับแนมเห็นแน่ ไปพาไปยามเบ็ดกันเลย เริ่มจากไม้นี่แล้วครับไก่ๆนี่ เดี๋ยวเขาสิยางย่ามก่อนค่อยเปลี่ยนเหยื่ออะไรมานะครับ เบิ่งปลาสิมานบ่บัดนี้ นิ่งเงียบ นิ่งเงียบมันบ่ คือบ่เห็นอีหยังเกิดขึ้น หนึ่งเงียบครับ อืม เบ็ดเกี่ยว ถ้าเกี่ยวได้จังไดเนาะเบ็ดเนาะ เดี๋ยวมันมีตะขอบ่มันเกี่ยว อืม ไม้แรกบ่หมานครับ อันไม้ตั้งแต่ไม้แรกเลยกับบ่แม่นแล้วครับยังไม่เคยเจอ มา ไม้ที่สองครับ อยากได้ยินเสียงปลาตีเด้ ปลาตีเบ็ดนะ นิ่งเงียบเหยื่อยังอยู่คือเก่าครับตอนนี้ ไปหมายต่อไปดีกว่า เอาเป็นว่าทายให้เบิ่งแบบยาวๆเลยครับ เนาะ อันนี้ผมก็ อาจสิได้ถ่าย คลิปใส่เบ็ดนี่ เบิ่งก่อนเนาะว่าคลิปนี้สิเป็นคลิปสุดท้ายบ่เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งหลายแล้วครับ ปลามันเริ่มสิขอนละ น้ำมันเริ่มขอนมาแล้ว คนเขาใส่ใส่ใส่หลอบมันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีเซอร์ไพรส์อยู่ครับ ไม้นี่ดึงเบ็ดวะหลุดแล้วนี่ครับ ผมเสือเลยว่าหลุดเพราะว่า เบ็ดนิ่งครับ ปกติมันเห็นแสงไฟเขามันอาจสิตกใจล่ะ ดึงไปใส่กันเลย ตามสายไป ตามสายเนี่ย นี่ดึงมาพันไว้บนนี้ โอ้ย เอามากอต้นใหม่ไว้สิเถอะ เป็นบาปกันเลย ไหนได้กันตื่นเต้นนะ โอ้ยยอมมีนี่ ต้องเฮ็ดให้กูตื่นเต้นเนาะ บ่มีตู้ครับ อืม นี่นะ หมายต่อไปครับ หมายต่อไป เกียรติปาด โดดยองแยงยองแยง ไม้นี่นิ่งครับ มีแต่บอกหอยมาลุ่มมา อืมนิ่งจริงๆเลย ใส่ไผ่บุนี่ โอ้งูมันยังอยู่คือเก่าอยู่ตอนนี้เนาะ งู งูยังบุล่ะ ไปห้ามบ่อยู่ เอาบ่เอาเด้อของไผก็ตาม หูจักบ่หูจักบ่แม่นของเฮาเฮาบ่เอาครับ เฮาบ่แม่นคน แบบนั้นนะครับ แม่นบ่บ่แม่น ได้ยินเสียงปลาตีน้ำอยู่ครับ แม่นเบ็ดเฮาบ่ล่ะเนาะวะ นี่ครับเบ็ดเฮาครับ บ่ถือ ความหวังเดียวอยู่นี่ครับ อยากจอบเบิ่งว่ามันสิดิ้นคันเบ็ดสิดิ้นบ่ นิ่ง นิ่งคิงยิง ไม้นี่แหละปลาเข็งดึงนี่ครับนี่ ยังอยู่บ่ละปลาเข็ง ปลาเข็งยังอยู่ครับ ปลาเข็งยังอยู่นี่ โอเค ต้องปลดแล้วครับ อ๋อยังลอยอยู่ นี่ครับปลาเข็งหนึ่งตัวโอ้ยบ่ได้เอาอันนี้มา จะได้นอป่ะนี่ ปุ่นนะ อยู่พูน ยางไปเอาที่ป่ะนี่ มาครับไปเอาถุงมาแล้ว ใส่ก่อนครับ โอ้ยติดดีครับดึงกระลุด เรียบร้อยหนึ่งแต้มครับปลาเข็งครับ หมายนี้ครับโอ้ มีดิ้นครับมีดิ้นโอ้โหดิ้นแรงด้วย ดิ้นแรงดิ้นแรง ขอดูตัวหน่อยสิ โอ้นี่ครับเห็นแล้วนี่ไง ว้าวพอดีพอดี สวยๆ ขออนุญาตยกก่อนก็แล้วกัน เรียบร้อยนี่ไง โอเคครับ นึกว่าจะไม่หมานซะแล้วครับ ฮู้ มันมันมัน ลมเย็นมาแล้วครับ จริงๆในท้องทุ่งนานี่หมอกเพียบเลยนะครับ โอ้ สวยๆครับไซส์นี้ เยอะๆอย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ได้ยินเสียงปลาตีน้ำแล้ว โอ้โห สงสัยมันรู้ครับ เกี่ยวยังไงถึงไม่หลุดสักที โอ้โหโอเคเลย เกี่ยวขึ้นอย่างนี้หลุดยาก หนึ่งแต้มครับ ไม้ต่อไปฝั่งนี้โอ้ คันเบ็ดโน้มเหมือนกันครับคันเบ็ดโน้มเหมือนกัน แต่นิ่งไปแล้วครับ ดูคันเบ็ดโน้มครับ โดนดินครับ อยู่ไหมเนาะ อยู่หรือเปล่า ดึงทักทายก่อน ตึกตึก ไม่อยู่แล้วครับ เกาะกอหญ้าแล้วอย่างนี้ ต้องลงแล้ว โอ้ยเอาเบ็ดเรามาแอบไว้ใต้กอหญ้ากอข้าวนี่เอง แน่นอนมาก โอ้โหเหยื่อหมดคันนี้ คันนี้ล่ะ นิ่งครับคันนี้นิ่ง ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้นิ่ง เอาจริงๆครับ ฝั่งนี้เนี่ยผมใส่ไม่เคยได้กินสักทีนะ จริงๆเนี่ยเห็นไหม นิ่ง ทางนี้ ดูเหยื่อนี่ลอยอยู่บน หญ้าเนี่ยครับ ไป เดินก่อนครับ ถ่ายก่อน เดินเช็ค ก่อนครับแล้วค่อยใส่เหยื่อทีหลังเห็นไหมนี่ก็นิ่งครับ นิ่งนิ่งเลย นี่ก็ นิ่งครับ แต่ฝั่งนี้นี่เป็นปลาหมอ ตัวเมื่อกลางวันครับ โอ้ไม่ใช่ครับช่อนช่อนครับช่อน โว้โว้โว้ ช่อนช่อนช่อนตัวใหม่ตัวใหม่ ไม่ใช่ตัวเดิมครับ ช่อนช่อนช่อน อืมต้องดึงขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่มันพันกอหญ้าอยู่ เป็นไงครับหมายนี้ ปลาช่อนครับขนาดพอดีเลย ครับผมปลดปลาก่อน หนึ่งตัวหมันๆครับเนี่ย หมันๆครับ โอ้ยพันหญ้า ได้อีกแต้มหนึ่ง ไปต่อกันเลย อ๋อแล้วก็มีตรงนี้ นี่ คันนี้ นิ่งๆครับ เอ๊ะเราใส่ฝั่งนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะใส่ครับ ไปดูไปดู ผมว่าผมลืมยาเมื่อตอนหัวค่ำนะ จริงๆแล้วผมมาใส่ฝั่งนี้ไว้น่ะน่าจะ มีอยู่คันหนึ่งอ่ะที่มาใส่ทิ้งไว้ นี่ไงจริงๆด้วย อืม มันมันมันมีอยู่คันเดียวมันเลยลืมครับ ไม่โดนครับไม่โดนอะไรทั้งนั้นเลย จะมี ตรงนี้ไหม คันหนึ่งโอ้โห เป็นไปได้ไงไม่มีปลาดึงเลย โซนนี้ หรือว่ามีคนเดินดู มันแปลกๆอ่ะ โอ้โหนี่มาถึงสระละ เรามาทำหมายไว้นะ โอเค <coughs> ไหนเอ่ย หมาย นี่ครับไม่มีปลาดึง โอเค <coughs> โอเคครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สำหรับคืนนี้ได้สองตัวพอประมาณครับ สวัสดีครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ มายามเบ็ดมาเหลือบยามกันเลยครับอู้ตอนนี้กองหย่อนแสงไง แสงอาทิตย์กำลังขึ้นครับหกโมงครึ่งครับผมมาเบิ่งกันเลยว่าสิมานบ่เมื่อคืนผมเห็นเหล็ก ขากล่องนะครับ ขาตั้งกล่องเลยแหละเหล็กรุดตกหายอยู่ไสบุตามหาเบิ่งนำ ไม้แรกแหกหมานบ่หมานกับบ่หมานครับโอ้ยบ่ถือครับผม ก็เป็นกังวลคือกันนะบ่าวเพิ่นว่า ตอนกลางคืนมีคนลักย่ามดุพุ่นนะมีคนมาหาปลาหาหยังเนาะ ย่านถือเขาลักย่ามอยู่ครับก็เป็นกังวลอยู่ ย่านย่านอยู่ ไม้นี่ก็เงียบครับนิ่งเลยเหรอ ถัดมาครับมาเบิ่งทางนี้กันเลยครับโอ้คันเบ็ดตรงกิรีเลย อย่าแม่นถือลักย่ามอยู่ เป็นกังวลอยู่ครับ เพราะว่าเขามีรอบอยู่บนนี้เนาะเขาใส่รอบไปอยู่ นี่ก็ใส่ไกลๆรอบเขาเลยนี่บ่ได้เกรงใจเขาเลยนี่ โอ้ งูยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ จักงูยังดอก ย้อนแสงเลยบนนี้เขาใส่จักคันเนาะสองคันบ่ข้างหลังนี่ สองคันเดียว นี่คันหนึ่ง ก็ถือครับ แล้วก็ อยู่นี่คันหนึ่งนิ่งครับ มันรู้สึกแปลกๆนะครับ แปลกๆว่ามันบ่ถือนี่แหละมันเลยแปลกๆ กูครับ เอาอุ้ย ตอนแรกว่าบ่หมานครับ ลืมเบิ่งครับเบิ่งผ่านๆซื่อๆได้ปลา คอหน่อยตัวหนึ่งครับผม ขาตั้งกล้องก็หายบ่นี่โอเคปลดแบบ ขออนุญาตปลดก่อนกันแล้วกันครับนี่ ทางนี้แล้วๆเลย อู้ ปลาคอบ่ ปลายังครับน่ะปลาคอตัวหนึ่งครับน่ะ เห็นหัวบ่ ปลาคอตัวหนึ่งโอเคหมานๆอยู่ครับ <coughs> มัดหญ้าแล้วเนาะนี่ ดึงไปสิครับนี่ เอาแบบสีเลยนี่ อู้ หมาอีกตัวหนึ่งครับปลาคอหน่อยเบิ่งว่าอู้มันกัดข้างๆ <laughs> สิว่าโบหมานกับหมานอยู่ครับได้ปลาคอสองตัวแล้วครับผม ตรงนี้ดิ มันนี่นี่นาสิหมานที่สุดเลยป้าบ่อนหลายหลาย เงียบ งึดเสย มันนี้ อู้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 ยายาติ้งครับยาติ้งเห็นไหม นี่เห็นยาติ้งครับคุณนะคุณนะ สาธุสาธุติดติดติดดึงแล้ว ติดแล้วติดแล้ว หนึ่งแต้ม โอ้พี่น้อง อย่าลุ้นกับพ่อแห้งละ ขอโทษขออภัยกันจับกล่องบนนิ่งครับ มันมันอีกหนึ่งแต้มครับ ฮู้ ว่าสิบหมานกับหมานอยู่ครับ ฮู้ ดุกไซพอดีครับอู้ยเบิ่งเข่าครับ เข่าสูงแห้ง เขากำลัง อันนี้เลย กำลังท้อง อีกบ่จักมือแล้วครับ แต่สีเหลืองสุกอู้ ไม้นี่ถึกดึงครับอุ้ยใต้ครับใต้ ปลาดุกครับปลาดุกพูน่ะตัวใหญ่เติบขาวๆพูน่ะอุ้ย โอเคมันมานมันมาน ขอบคุณนะที่มันใต้ คันบ่ใต้นี่ใส่สิเอาได้ นี่มันบ่หลุดครับคันเป็นตัวอื่นนี่มันพันจังซี่นี่มันหลุดเลยนี่ ตัวใหญ่เติบครับ โอ้ยพันแต่พันหยา พันแต่หยาครับ เรียบร้อย ลองไม่พ้น หยาตัวนี้อืม โอ้ย อืมนี่ครับ ไซส์งามๆสวยๆ เดี๋ยวประมาณสามสี่ขั้นนี่ละเบ็ดอยู่แถวนี้ ใส่ไปใส่มาเบ็ดก็ลดลงลดลงเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเสาร์ดีครับ แดดร้อนๆครับตอนนี้ ตอนแรกคิดอยู่ว่าสิใส่เบ็ด เป็นมือสุดท้ายบ่เพราะว่าน้ำมันเริ่มค่อนแล้วครับน้ำมันลดฝนบ่มาแล้วเนาะ คิดไปคิดมายังถืออยู่เลยล่ะ อันนี้กะบ่ถือครับ ตัวนี้มีร่องรอยครับนี่ร่องรอยการต่อสู้ เบ็ดเกาะ บ่ถือ ไปใส่นะเบ้า ไปใส่
มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งไส้เบิ่งรอบ
โอ้หมานบ่ล่ะ
ได้บ่
ได้สามตัว ปลาดุกปลาคอ น่ามาเบิ่งรอบครับ มาสวยเขาจะบ่ลักย่ามมาหรือบ่ บ่ได้ยินเลยเสียงมอไซค์ น่าจะเหลืออยู่คันสุดท้ายครับตรงนี้ คันสุดท้ายนี่นี่บ่ถึก ผิดหวังแห้งอู้ มีร่องรอยการต่อสู้น่าสิหลุด อุ้ยติดอยู่ตัวบ่ถือเว้ยหลุดโอ้โหพันแน่นเลยครับ เบิงพันแน่นครับ หลุดได้ โอเคครับผม คลิปนี้มือนี้ ใส่เย็ดใส่เบ็ดหาปลาครับได้สามโตเนาะเบ็ด ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดขั้นนี่แหละครับเริ่มหายไปเทละน้อยเนาะ Kie The Sky ครับผมตอนแรกคิดว่าสิใส่มือนี้เป็นมือสุดท้ายเนาะ ก็ยังคุยกับแม่อยู่ว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้วแล้วก็ ปลามันน่าสิบ่กินดอกคิดว่านะเพราะว่าคนเขาใส่รอบหลายในกันหน้าย่านเขาใส่แล้วเขาลักย่ามเขานำเนาะ เอาไปเอามาเออก็ยังถืออยู่ครับมือขึ้นได้สามโตมือเศร้านี่ได้สามโต ก็ถือว่าโอ้ได้แกล้งหนึ่งแล้วครับผม เนาะ นี่แหละครับวิถีชีวิตของอีสานบ้านนอกครับของเด็กบ้านนอกเนาะกลับมาอยู่บ้านต้องหาอยู่หากินอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ครับผม อู้แดดก็ดีครับเขาตอนนี้กำลังเขียว กำลังเขียวกำลังงามครับอีกบ่จักมือหรือว่าเกินอาทิตย์หนึ่งดอกครับสีเหลืองละนี่สีได้เกี่ยวกันล่ะ นะครับผมโอเคคลิปนี้ Kie The Sky นะครับอยากส่งสารถึงพี่น้องที่อยู่ อ่าบ้านใกล้เมืองใกล้นะครับในกรุงเทพก็ดีนะครับผมตอนนี้บ้านนอกบ้านนาเฮา พ่อแม่กำลังสิเกี่ยวเข่าครับกำลังสิได้เกี่ยวเข่าแล้วเข่าก็งามอยู่ครับแต่ว่าราคาเข่าคือสิบ่ได้ดีหรอกครับผมผมว่า เนาะราคาเข่าก็น่าสิ บ่น่าสิเซอร์ไพรส์น่าสิเป็นปกติคือซุปี เนาะมีแต่ราคาลงลงลงนะครับผม เขากำลังงามครับ เขากำลังเขียว ท้องไร่ท้องนาเฮาก็ยังมีความหวังเสมอถึงแม้ว่าจะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับพ่อแม่ก็ยังเฮ็ดเขาเฮ็ดนาซุปีนะครับ นี่แหละครับผมเอาความคิดถึงเล็กๆน้อยๆจากบ้านนอกมาฝากครับหวังว่าผู้ใดที่เบิ่ง คันมัก คนใดที่มักนะครับก็อาจจะชอบวิถีชีวิตแบบสีนะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ว่ากันครับผม นี่แหละครับวิถีชีวิตของ ท้องไร่ท้องนาบ้านเฮาครับ โอเคครับผมคลิปนี้สิขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันนำครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆครับผมสวัสดีครับ